วัสดีค่ะ
I don't want any ice.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เจ๊ซาจะเลี้ยงจอยไอศครีม
อย่าเลี้ยงลูกจอยลูกโอลิเวีย
มานี่ลูกมา ทำเฮีย
ลูกเมลี
ลูกโอลิเวียมาหานะจอยหน่อยสวัสดีค่ะยังลูกหนูสวัสดีสิ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
แฮน
อายจ้ะ
นึ่งไปฉายแล้วเมลีอะ
อายอายเดินจับมือจนว่ามือจอยเหนียวละ
ห่อนจักหน่อยมือนี่ห่อนรู้จักหน่อยแล้ว
ใช่ คนเยอะมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า พาเด็กออกมาสูดอากาศเหมือนปล่อยผีมากเลย
อยากมาถามอยู่สั่น
โอลิเวียถามจอยไปร้อยรอบ
ร้อยรอบเลยเนาะจอย
เมื่อไหร่จะไป park ไป park อยู่มา park นี่เพราะอะไรไปกินไอติมจ้ะ
เออเพิ่นว่ามีรถไอติมพร้อมเด้เพิ่นว่า
มาจ้ะกินไอติมกัน
เดี๋ยวสิเลี้ยงเด็กจอย
เลี้ยงเด็กจอยนะเด็กจอยก็รออยู่ป่ะ Come this way we have a
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินให้เล่นก่อน
อย่าเพิ่ง ให้นั่นก่อนใช่ไหม
เออเล่นก่อนค่อยกินโอลิเวีย
เด็กจอยกันโอลิเวียเข้ามาลูกเดี๋ยวค่อยกินทำไมนะ
กินไอ้
น้องจอยไม่ได้อ่ะเจ๊
<laughs> บอน้องจอยอย่าเพิ่งกิน <laughs> ต้องดูแลก่อน <laughs> ดูแลสองคน
น้องจอยทำไมไม่กิน ต้องดูแลก่อนใช่ไหม โอ้หมวกน้องจอยก็หลุดมากเลยจ้ะ
เออหมวกย่ายได้เลย
หมวกยาย
ย่ายสวยจอยใส่คือแล้วใช่ไหม
หมวกยายสวยจ้ะ
มันจะได้กันแดดด้วย
หน้าจะได้ขาวสวยมากจ้ะวันนี้
เออ
แล้วหลานก็จะเอาอาหารให้เป็ดจ้ะ เอาให้เป็ดเลยเอากระเป๋ามาเลยให้จอยไว้มา
เดี๋ยวพี่กำลังไปหาหมอเพราะว่ามัน
ไอตัว เล็กนี่ก็อยากจะลงแต่น้ำจ้ะแต่ว่าแม่เขาไม่ให้ลงเนาะ
นี่เอาอย่างเงี้ย
แม่น้องโอลิเวียไม่ให้ลง เอามาเอาหมวกมาเนี่ย ตุ๊กตุนมาให้นะจอยเพื่อนๆจะลงแต่น้ำมาถึงแล้วแต่คนเยอะมากจอยจะบอกเลยคนเยอะเยอะที่วาทาบี้เนี่ย
ที่ไหนแล้ว ไม่อย่างเลย I don't know your mom not allow you
เราก็จะ อยู่แหละตรงช่วงที่ว่าคนไม่เยอะนะเพื่อนๆนะตรงไหนคนไม่เยอะเราก็จะไม่อยู่จ้ะ เราก็จะไม่ไปรวมเขาตรงนั้นเราจะมาเลือกตรงที่ว่าตรงคนไม่เยอะจ้ะนะ ตรงนี้คนไม่เยอะนะพี่สายเนาะ
ใช่อืม
ตรงนี้คนไม่เยอะ มันก็อยู่ห่างกันจ้ะคนไม่เยอะตรงเนี้ย สี่คนเองนะ สี่คนเอง ถอดรองเท้าไปแล้ว
ถอดถุงเท้าเออ
น้องโอลิเวียให้จอยถือจ้ะ วันนี้เป็นแม่น้องโอลิเวียหนึ่งวัน นี่ให้จอยถือตุ๊กตุนอยู่เนี่ย รองเท้าตรงไหนโอลิเวียอยู่ตรงนั้น <laughs> ถอดแล้วหนีอย่างเร็วเลย แล้วพี่สาย ถอดรองเท้าแล้วก็หนีอย่างไวเลย
เออพี่นางสิใส่รองเท้าหรอกมากเนาะ
พี่ก็ถอดรองเท้าลงอ่ะ
ว่านาสิใส่เอ้ย นาสิเอารองเท้าแตะมามาเสร็จแล้วพี่
สายเกินไปแล้วแหละคงไม่เดินกลับบ้านละ แม่จ้ะกำลังพาแล้วหลานเอาอาหารให้เป็ดจ้ะ นี่จ้ะ ทรายกำลังใส่รองเท้าจ้ะ ไปลุยน้ำกับเด็กๆจ้ะ คนเริ่มเยอะแต่ฝั่งนู้นอ่ะคนจะเยอะจ้ะนะ ฝั่งนู้นคนจะเยอะแต่ก็มานั่งคนเดียวนี่เพื่อนๆ ไม่ไปนั่งตากแดดจ้ะ ตรงที่พี่สายนั่งอ่ะแดดเยอะแดดแรงจ้ะ ไอติม พี่สายเขาจะสั่งไอติมให้จ้ะ
ไปจะเอาอะไร ไปดู
ตามพี่สายไปจ้ะ โอ้ร้อนร้อนเพื่อนๆ ไปยังกับแก๊งลูกเสือเลยจ้ะวันนี้ นี่ในแม่น้ำ มาจ้ะ จอยต้องมือประคองหมวกไว้อย่างนี้เพื่อนๆลมพัด เหมือนจะไปแข่งม้าเลยนะเพื่อนๆเนาะ ก็จะ พี่สายตาก็มองหาแต่ผลไม้ป่า พี่สาย ตานี่มองหาแต่พุงป่าแน่เลย
เออจะเรียกว่าพุ่มในสีม่วงๆ
มองหาแต่พุงป่า คนละทางเหรอยาย
แต่มันก็เสียง
เออ ก่อน ร้อน ใส่หมวกเป็นพักๆ มาละมาละ เออมาเถอะ จอยจอยนะ จอยจอยอยู่นู่น เดินไปทำจะเดินไปทำไมกันอ้อมก็ไม่รู้แทนที่จะเดินข้ามสนามกันเนี่ยฮะ โอ้ยเย็นเพื่อนๆลมพัดเย็นจ้ะนะ เดินไปพักกันตรงนั้นจะเล่นตามริมแม่น้ำเสร็จก็เดินไปพักกันจ้ะ นู่นนู่น ไปละ สองสาว เออ <laughs> วิ่ง run away from the dark or from นะจอยเนี่ย จริงไหมพี่สาย
เออ
เขาว่าไงนะเมื่อกี้แล้วจอยยังว่าพี่จะเดินอ้อมทำไมเนี่ยฮะ
<laughs> นึกว่าหลงทางว่ามันอยู่ทางฝุ่นวะ
ก็วันนั้นตอนที่จอยนั่นมาจอยก็มันกอดเต่านี่อยู่
เออ เออ อันนั้นมันเรียบอย่างก็เรียบแม่น้ำไป
ไหน อันนี้มันเดินแบบตาม
นู่นต้องโค้งไปนู่นป่ะเนี่ยเอออันนี้ลัดเอา
ใช่ พี่หลงใช่ไหมเนี่ยขนาด
หลงทางเออ
อยู่มาตั้งหลายปีพาลูกมาเล่นบ่อยบ่อยเพื่อนๆ
<laughs> ยังหลงอยู่จิ
ยังหลงอยู่
<laughs>
ยืนฝั่งนี้คนสวย คนสวยเล่าสิเหตุการณ์เป็นยังไงเมื่อกี้
ก็หลงแล้วตัวเนาะ <laughs> ไม่ถ้าไม่เห็นสะพานเนี่ยไม่รู้มันอยู่ฝั่งนี้นะพี่จะเป็นคนจำทิศใต้ทิศเหนือบ่ได้พี่นะ
หลง จอยจำได้คือว่าจอยเดินผ่าสนามเลยวันนั้นนะ
อย่ามาถามข่อยเลย ถนนถนนนี่ไปทางใดก็จำบ่ได้
พูดอะ
ยี่หลีใส่ sat nav อย่างเดียว
จอยนี่ไปไหนเหมือนกับไปมอไปเดินกับย่าจอยจะจำทางแล้วจอยจะบอกแกไปไง
อืม
แต่คนขับเขาจะไม่ค่อยจำหรอกพี่เพราะเขาดูถนน
อืม
ไอ้คนนั่งไปด้วยนี่คือมีโอกาสจำเลยไง
เออ
คนนั่งรถไปด้วยจะมีโอกาสจำจ้ะ
พี่ก็มีอยู่พี่ก็บ่จำบ่ได้
ไปแล้วสอง สาวเล็กหนึ่งสาวใหญ่อยู่ด้านหลังสาวเล็กนะคอยดู
สองสาวเล็ก
จ้ะสองสาวเล็ก เนื้อยาย
แม่น
แล้วก็สาวใหญ่
สาวใหญ่
วันนี้รู้สึกว่า
สาวเรือน้อย
เป็นไงหายง่วงนอนยัง
โอ้ ถ้าแดดๆแบบนี้ก็ง่วงนอนอีกหยีตา
ใช่ไหม
อืม
ร้อนเพื่อนๆ เดินอย่างนี้แหละจ้ะเดินเดินเล่นกัน เพราะว่าเดี๋ยวจอยก็ได้กลับไปทำงานอีกไม่นานเนี่ย ก่อนโรงเรียนเปิดเทอมจอยก็ต้องไปทำงาน ไป deep clean ก่อนจ้ะ deep clean Deep clean หมายถึงแบบ ย้ายของออกจาก ห้องเรียนให้หมดทุกอันอ่ะให้เหลือแต่ฝาผนังกับพื้นพรมอ่ะ ขัดฝาผนังอ่ะ เหมือนขูดหาเลขอ่ะ งั้นอ่ะพี่ เนี่ยจ้ะ คนเยอะจ้ะ เขาร้อนกันเขาอยู่บ้านแม่เขามาเดิน
แดดออกแดด แต่ว่าเขาอยากอยู่ในบ้านมันร้อนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่แต่ที่นี่นานๆทีมันจะมีแดดน้ำเพื่อนเขา ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่มีแดดตลอดเวลาเหมือนบ้านเราไง ที่นี่ มีหน้าหนาวเยอะกว่าหน้าร้อนจ้ะเพื่อนๆหน้าเราก็หน้าฝนนะพี่เนาะ
ฝนนี่ตลอดปี
ใช่ จ้ะหน้าร้อนนี่นานๆที่จะเห็นเขาก็พากันกอบโกยอย่างนี้แหละจ้ะ ที่ไหน <laughs> วันนี้รู้สึกเหนื่อยมาก
เมื่อยเหาะเมื่อยแดดเนี่ยจอย
เมื่อยปะ
เอาไม่ จอยร้องเพลงแม่น้ำมึงจริงรักลงแม่น้ำเลยเอาเรา
จ้ะ โอ้ ตรงนี้ร้องไม่ได้แล้ว
บ่มีเสียงเลยวะ
หอบ ตะโกนเรียกหลานตลอดทางขนาดนี้ คงไม่ได้แล้วแหละยาย
บ่ได้ไม่ว่ามือนี่ขอสักเพลงเถอะนะ
แล้วก็
อย่างก็เพลงอย่างก็คือ พอรักแล้วช้ำน่ะ
พี่ร้องสิเพราะเดียว
พี่จำเนื้อบ่ได้
ขนาด นะหอบเลย ตะโกนเรียกหลานแวดแวดแวดอยู่ หลานก็ ฟังอยู่แต่วิ่งหนีต่อ หลานก็ฟังแต่วิ่งหนีต่อเพื่อนๆ
ไปจอบแอปเปิ้ล
ไอ้นั่นไปจอบตรงไหนอีกจะพาไปแอบดูแอปเปิลแถวไหนอีกเนี่ย จอบหมายถึงว่าไม่ใช่จอบเสียมนะเพื่อนๆนะ จอบหมายถึงแอบดูจ้ะ ไหนอะไปไหนกันแล้วนะขนแต่ไม้อะไรจะไปไหนเนี่ย คน เราจะให้ดูแม่น้ำ คนเขาก็นอนเกี้ยกิ้งกันเต็มอยู่เนี่ยจ้ะ ดูเพื่อนๆ อันนี้ดอกไม้ อันนี้น้ำจ้ะ ขึ้นไปทางนี้ เขาเพิ่งตัดหญ้านู่นพี่ชายกับ หลานๆจ้ะ ลูกก็หอบไม้ ตามแม่อยู่จ้ะ บอกไม่ให้เอาไปก็ขนไปจ้ะน้องไม่ได้ ก็น้องโอลิเวียจ้ะ ขนไปเห็นไหม พากันขนไม้ใหญ่เลยหลานๆก็ ว่ายน้ำ นี่ ว่ายน้ำพายเรือจ้ะ เห็นไหม ว่ายน้ำแข่งกันพ่อลูกจ้ะ มันร้อนมากจ้ะเพื่อนเขาเลยต้องว่ายน้ำแข่งกัน เป็นไงพี่เลี้ยงเหนื่อยยัง
โอ้เมื่อย
โอ้ โอ้เหนื่อยโอ้เหนื่อยสิบอก
เออพากันขนไม้ขนไหลไป เฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังไป
จะขนไม้ไปไหนนะโอ้ทำเต็นท์กัน
เพิ่นสิพากันก่อไฟก่อหยังไปซั่นแล้วเล่น
จะก่อไฟโอ้โห
ทำท่าเล่นเนี่ย
จะเล่นไฟกันขนาดนั้นเชียวเหรอ
<laughs>
น่าสงสารชาติแม่เขาดูดิ เป็นไงอ่ะ
เมื่อย <laughs> เป็นไง
<laughs> เป็นไงอ่ะ
เมื่อย
เมื่อยใช่ไหมเขาว่ายน้ำหน้าเย็นมากเลยพี่
เออเป็นตาเย็นขนาดเขาเจ้าว่ายน้ำ
อันนี้ก็เอามาจากไหนอีกท่อนนึงเนี่ย
มันบ่หามันบ่ขาดดอกเพิ่นสิพากันดึงให้มันขาด
เดี๋ยวจะดึงไม้ให้ขาด
เพื่อนเอ้ย
ขอลาก่อนเด้อร้อนมากเลยตอนนี้
<laughs> ขอลาก่อนเด้อว่าซั่น
ขอลาก่อนจ้ะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะเดี๋ยวมีเวลา จะถ่าย สองแสบให้ดูอีกนะเพื่อนๆนะถ้ามีโอกาสจ้ะถ้าได้เจอเนาะ
อืม
โอเคบายจ้าบาย